ปิดอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะทดลองนะขายเป็น tester นะครับเราเป็นโรงงานผู้ผลิตและนำเข้านะครับวันนี้นะครับจากปกตินะครับผง MCT Powder นะครับหรือที่เรียกกันว่าผงมะพร้าวอัดเย็นอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันคือ MCT นะครับปกตินะครับเราจะขาย 500 กรัมถุงอย่างเงี้ยครับ500 กรัมนะครับขาย 699 บาทนะครับ1ถุง 500 กรัม 699 บาทนะครับตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ2ถุงนะครับ 1,199 บาทนะครับ2ถุง 1 กิโลครับ1กิโลก็คือ 1,199 บาทจ่ายมา1,200ผมทอนบาทหนึ่งนะวันนี้เราจะเปิดโปรโมชั่นนะครับสั่ง MCT Oil Powder 1 กิโลแถมมัทฉะเพียวแท้จากญี่ปุ่นนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับโดยผู้ผลิตนำเข้านะครับเราคือโรงงาน Natural X นะครับแถมไปฟรีๆนะครับ200 กรัมนะครับมูลค่า 349 บาท แต่วันนี้ถ้าเกิดสั่ง MCT Oil Powder นะครับ1กิโลราคา 1,199 บาท เราแถมไปเลยนะครับผงมัทฉะเพียวนะครับ200 กรัมครับจำกัดเพียงแค่ 100 ชุดเท่านั้นนะครับท่านใดมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ inbox ได้เลยนะครับเรามีทีมงานคอยตอบ 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ test นะครับ 1,199 บาทนะครับ MCT Oil Powder 1กิโลนะครับแถมผงมัทฉะนะครับเพียวมัทฉะนะครับ200 กรัมนะครับมูลค่า 349 บาทนะครับคือท่านจ่ายเพียงแค่ 1,199 บาทนะครับท่านได้ 3 ชิ้นนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ